สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็นรถ Honda JAZZ นะคะ เข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นโช้คตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นโช้คที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นโช้ค MONROE OE Spectrum นะคะ ลูกค้ามาครบเซ็ตหน้าหลังพร้อมติดตั้งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาเช็คช่วงล่างกับทางร้านของเรานะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าทางร้านมีช่างพร้อมให้บริการลูกค้านะคะ ร้านของเรานะคะ ลูกค้าตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda JAZZ ที่เข้ามาเสริมความหนึบให้กับรถนะคะ ทางร้านของเรานะคะ แนะนำลูกค้าเป็นโช้ค MONROE OE Spectrum นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ